สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงพามาทำหมูก้อนนะคะ ครบเครื่องเลย เรามาดูก่อน ข้างนอกกรอบๆนะคะ ข้างในเขาก็จะนุ่มๆ เขาจะประกอบไปด้วยวุ้นเส้นแล้วก็ มีเกล็ดขนมปังนะคะ นี่เห็นไหมคะ ทำง่ายๆเลย มีวัสดุที่แบบในครัวของเรานี่แหละค่ะ รู้จักครูแดงก่อน เป็นครูค่ะการสอนเด็กๆในโรงเรียน ตอนนี้เกษียณแล้วค่ะ ออกมาแบ่งปันสูตรนะคะ สูตรนี้ครูแดงพิมพ์ไว้ให้เลย คำว่าตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สีดำๆเนี่ย ดำๆเล็กๆ คลิกลงไปเจอสูตรเลยนะคะ แคปไปได้เลย มาดูกัน ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราใช้ หมูสับครึ่งกิโลนะคะ อันนี้เป็นซอสฝาเขียว น้ำมันหอย มีสัดส่วนพิมพ์ไว้ให้เลยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำมันพืช อย่างละนิดละหน่อยนะคะ ไข่หนึ่งฟอง อันนี้เป็นเกล็ดขนมปังใส่มากไม่ได้นะคะ เขาจะแห้งเกิน แล้วก็มีแป้งมัน ส่วนนี้เป็นรสดี อันนี้ รากผักชี พริกไทย แล้วก็ กระเทียมนะคะ เนี่ยทำง่ายๆเลย เดี๋ยวมาดูครูแดงทำ ส่วนวุ้นเส้นเนี่ย เราจะหั่นให้เขาเล็กนิดนึง เพื่อว่าให้เข้ากับเนื้อหมูนะคะ แล้วก็ ให้เขาแบบเข้ากัน แล้วก็ไม่ยาวออกไปนอกนะคะ นี่มาดูครกครูแดงก่อน ใครยังไม่ได้ซื้อครกประเภทนี้ลองซื้อนะคะ เป็นครกไม้ ครูแดงใช้มา 20 กว่าปีแล้วนะคะเนี่ย พอใช้แล้วรีบล้างแล้วก็คว่ำให้แห้งก็อยู่ได้ทนนะคะ เป็นสายใหญ่เหมาะสำหรับทำอาหารประเภทนี้ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ตำสามเกลอก่อน รากผักชีกระเทียมพริกไทย ตำให้ละเอียดเลยนะคะ สูตรนี้เราไม่ต้องใช้เครื่องปั่นไม่ต้องใช้อะไรเลย ใส่รสดีลงไป ใส่เครื่องของเราลงไปเลยน้ำตาลนะคะ เอาไปให้เข้ากันก่อนแล้วก็ใส่หมูเราไปได้เลย หมูเป็นหมูสับทั่วไปนี่นะคะ หมูสับเขาจะประกอบไปด้วยมี มันเป็นเศษของหมูแล้วเขาก็เอามาสับปนนะคะ ราคาก็ไม่พอแพง ไว้เป็นกับแกล้มหรือไว้ทานกับข้าวเนี่ยก็จะอร่อยนะคะ เด็กๆก็จะชอบ นี่เราก็ใส่เครื่องปรุงของเราไปเลย ใส่ซอสฝาเขียว ใส่ น้ำมันหอย ตอนนี้เราก็คลุกไปสักรอบหนึ่งก่อนให้หมูของเราเนี่ยเข้ากันนะคะ ไม่ต้องไปสับเพิ่มแล้วค่ะ หมูสับเนี่ยเราใช้ที่แบบเขาสับมาจาก เขียงของเขาเลยนะคะ แล้วก็ตำไป ถ้าใครไม่มีครกแบบนี้ก็ต้องใช้ครกเล็กหรือต้องใช้ มือนวดนะคะ มือนวด ให้เขาเข้ากัน ให้ตัวเนื้อหมูพวกมันเนี่ย เข้ากันกับเครื่องให้ดีเลย ครกอันนี้เนี่ยถ้าคว่ำหน้าเต็มเลยนะคะ เขาจะเกิดราขึ้น ต้องคว่ำให้แบบเจอกับ อากาศหน่อยหนึ่งเขาก็จะอยู่ได้นาน ใส่น้ำมันพืชลงไป อันนี้มีสิ่งดีๆครูแดงก็บอกเนาะว่า ครกประเภทนี้มันใช้ได้ทนแล้วก็ไม่แตกนะคะ แต่ว่านานแล้วก็เป็นสภาพนี้ บางทีไปตำส้มตำกันแล้วก็เขาหั่นพวก มะนาวพวกอะไรตรงปากครกเนี่ยไม่ดีนะคะ ทำให้ครกของเราเนี่ยสึกแล้วก็ดูไม่สวย ใส่ไข่ลงไป ไข่ก็จะเป็นตัวทำให้เขานุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ ทำให้ส่วนผสมของเราเนี่ย มีความฉ่ำขึ้น ตัวน้ำมันด้วยนะคะ นี่ใส่วุ้นเส้นไป เหมาะสำหรับที่แบบ การขายแบบเนี้ย ถ้าเกิดเราไม่ต้องใส่ก็ได้วุ้นเส้น ถ้าเกิดเราทำทานที่บ้านแต่ว่า ความนุ่มเหนียวมันก็จะลดลงนะคะ ก็ลองสูตรนี้ก็ลองครูแดงก็ใส่ แล้วทำให้ปริมาณของ ที่เรา ได้จำนวนชิ้นได้มากขึ้น แล้วใส่วุ้นเส้นไปเนี่ยไม่ต้องตำมากนะคะ วุ้นเส้นเนี่ยเขาจะเข้าไปในเนื้อของ หมูเลย มันก็จะ นั่นไปก็แค่ว่าคลุกให้เขาเข้ากัน เพราะว่าเราตัด ชิ้นสั้นอยู่แล้ว คลุกพอเข้ากัน เดี๋ยวจะ เอาออกมาแล้ว ออกมา มานวดด้วยมืออีกสักแป๊บหนึ่งอ่ะ เห็นไหมคะว่าหมูเนี่ยเขาจะเข้ากัน แล้วก็สีออกแดงแล้วก็จะแบบปนไป มันนี้ก็จะดูว่าเขาปนไปกับเครื่องของเราหมดแล้วนะคะ สัดส่วนนี้จะเค็มไม่มากนะคะ ใครจะไปทานกับน้ำจิ้มก็ได้ อันนี้เรามาดู เราจะใส่ตัวนี้คุณแดงใส่เพิ่มไปเพื่อว่าเพิ่มปริมาณนะคะใครไม่ต้องใส่ก็ได้ อันนี้เพียงแต่ทำให้ดูว่า ถ้าใครจะทำขายอ่ะ นะก็คำนวณดู ถ้าใส่ตัวนี้ไปอีกหน่อยก็ทำให้การทอดเนี่ยเขาจะเหลืองสวย แต่ใส่ไปเท่านี้นะคะ ใส่มากก็จะแห้ง ทำให้มันไม่ฉ่ำใน เราใช้พายกดกดกดไปให้มันเข้ากันจริงๆเลย การทำของพวกนี้เราจะต้องหมักให้เขาซึมเข้าเนื้ออะไรหน่อย ถ้าเกิดเราไม่หมักเนี่ย เราต้องมีการนวด มีการฟาดให้เขาเข้ากันไปในเนื้อ แล้วเราก็สามารถที่จะ ทอดได้เลยโดยไม่ต้องพัก เห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นก้อนๆแล้ว เดี๋ยวคุณแดงต้องอีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็ดู ว่าอะไรไม่สู้มือนะคะ เนี่ยให้หน่อยให้มัน วุ้นเส้นให้มันเข้าไปอยู่ทุกส่วนเลย เราสัมผัสแล้วเราจะรู้เลยว่า มันพร้อมที่จะปั้นละ นี่ดูสิ นี่ปั้นได้แล้วนะคะเนี่ย ผสมปุ๊บสามารถทอดได้เลย นี่เป็นก้อนๆแบบนี้เลย นะเราปั้นกัน นี่ขนาดแล้วแต่นะคะ ถ้าใครปั้นเป็นก้อนกลมๆก็ได้ มีความหนาก็ได้ เพราะว่าในส่วนของเนี้ยพอทอดไปมันก็สุกหมดนะ ข้างในก็จะนุ่ม แต่ว่าครูแดงทำเหมือนกับ ทอดมันนะคะ ลักษณะเหมือนทอดมัน เนี่ยก็ปั้นไม่ยาก หมูครึ่งกิโลก็ได้เยอะอยู่นะคะ เพราะว่าเรามีส่วนของวุ้นเส้นแล้วก็ ตัวเกล็ดขนมปัง ไม่ต้องใส่เกล็ดขนมปังก็ได้นะคะ แต่มีวุ้นเส้นก็เอาแค่วุ้นเส้นก็ได้ เนี่ยปั้นแบบนี้ให้อยู่บนมือแบบนี้นะคะ แล้วพยายามรวบให้วุ้นเส้นของเรานะเข้าไปอยู่ในก้อนให้หมด นี่สวยเลยเนี่ยแล้วก็ แนะให้ เส้นวุ้นเส้นของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ ข้างใน เรามาทอดกัน เทคนิคการทอดเนี่ยถ้ามีน้ำมันเก่าแบบนี้นี่เป็นน้ำมันที่ครูแดงทอด แหนมสามชั้นนะคะ เนี่ยเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยแล้วครูแดงก็มาผสมหน่อยหนึ่งนี่เป็นเทคนิคทำให้สีอาหารของเราเนี่ยเหลืองสวย นะคะแล้วก็เก็บเข้าไว้ทำแค่ 3-4 ครั้งเนี่ยไม่เป็นไรเลยน้ำมันทอดซ้ำน่ะแต่ต้องเป็นน้ำมันที่ไม่มีแป้งทอดและแป้งไหม้นะคะ ถ้าเราทอดเข้าไว้แล้วเราเอามาใช้เอามาปนบ้างกับ น้ำมันพืชเราเนี่ยก็ทำให้สีของ น้ำมันเนี่ยสวยและทำให้อาหารของเราเนี่ยสีสวยขึ้น เดี๋ยวดูได้เลยว่ามันสวยยังไงนะคะ เราให้เดือดก่อนไฟกลางๆนะคะไฟไม่ต้องแรงสุด เห็นไหมก้อนของเราก็จะเป็นก้อนดีก็ตักใส่เลย เอาพอให้เขาเต็มน้ำมันก็พอแล้วนะคะ อย่างอันนี้ครูแดง ทอด2ครั้ง กับหมูครึ่งกิโลกับนี้นะคะทอด2ครั้งจะพอดีเลย น้ำมันก็ไม่ถึงขวดประมาณสักครึ่งขวด น้ำมันที่เหลือเนี่ยใช้ได้นะคะเอาไปใช้อย่างอื่นได้ไปผัดก็หอม อย่างเช่นเราจะไปผัดข้าวหรืออะไรน้ำมันที่เราใช้เนี่ยมันก็จะหอมกระเทียมหอมเครื่อง ก็ใช้ได้ บางครั้งเนี่ยเขาบอกไม่ใช้น้ำมันซ้ำเนี่ยน้ำมันในบ้านเราเองอ่ะใช้ซ้ำได้ครูแดงเคย อนามัยเข้ามาทดสอบน้ำมันว่า มันมีสารไหมอะไรเงี้ย พะโลงเขาก็ไปเอามาที่บ้านเขาบอกเขาทอดปลาหลายครั้งมากเอามาทดสอบ ก็ไม่มีสารที่แบบ สารมะเร็งอะไรนะคะ บางครั้งเราใช้เองเราจะรู้ว่าน้ำมันของเราเนี่ย มันยังใสมันดีอยู่เนี่ยสัก 3-4 ครั้งเนี่ยใช้ได้ค่ะ ค่อยๆทอดไปไฟกลางๆนี่เห็นไหมคะเขาจะค่อยๆเหลือง นี่สีมาแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะเนี่ยสวยแล้วเนี่ย ครูแดงเอาลงไปแล้วนะคะเนี่ย สีสวยเลย เนี่ยสีประมาณนี้นะคะเอาขึ้นได้เลย นี่เห็นไหมคะน้ำมันยังใสยังสวยอยู่เลยนะน้ำมันเนี่ยถ้าใครทำขายเนี่ย ทอดต่อได้เลยสบายมากมันจะไม่มีเศษของอะไร เข้าไปอยู่ในน้ำมันเลยก็ทำให้น้ำมันเนี่ยสะอาด ใช้ต่อได้ นี่สีสวยหอมเลยนะคะ น่าทานเลยทานกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าหรือเป็นกับแกล้มนะคะ พบกับครูแดงใหม่ในครัวติดโบ by ครูแดง วันนี้ขอฝากช่องครูแดงปลูกต้นไม้นะคะลงคลิปไปบ้างเป็นเรื่องที่เป็นความสุขนะคะใครชอบต้นไม้ก็ลองไปดูกัน เป็นช่องพิรมการ์เดนนิ่งนะคะสวัสดีค่ะ